สวัสดีครับกับผมนายมนัสโกศลหัวหน้าพรรคแรงงานสร้างชาติ วันนี้พรรคแรงงานสร้างชาติมีนโยบายชัดเจนจับต้องได้ทำได้ นั่นก็คือนโยบาย3ขอ ขอตัวที่1คือขอเลือก ขอตัวที่2คือขอกู้ ขอตัวที่3ก็คือขอคืน ทำไมต้องมีระบบ3ขอ วันนี้พี่น้องผู้ประกันตนมาตรา3339มีด้วยกันทั้งหมด13ล้านคน กองทุนประกันสังคมเป็นกองทุนที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยมีงบประมาณอยู่ประมาณ 2.8 ล้านล้าน เงินของผู้ประกันตนที่เราสะสมมายาวนานจะใช้ได้ต่อเมื่อครบ ส่งเงินครบ180 เดือน อายุครบ55 ปีจึงจะได้รับบำนาญชราภาพ ผู้ประกันตนบางคนนะครับออกจากงานตอนอายุ40 ปีแต่ส่งเงินสมทบมาครบแล้ว15 ปี180 เดือนแต่ยังใช้เงินไม่ได้ครับต้องไปรออายุ55ดังนั้นนะครับพรรคแรงงานสร้างชาติจึงมีนโยบายชัดเจนให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงานผู้ประกันตน หมายถึงว่าขอตัวที่1เราสามารถเอาเงินนะครับของเราที่กองอยู่เราเลือกก็ได้ออกไปเลยเลือกเงินบำเหน็จไม่ต้องรอชราภาพหรือจะรับชราภาพก็ได้เหมือนระบบราชการขอตัวที่2ก็คือขอกู้เอาเงินบางส่วนที่เราสะสมอยู่นะครับ 200,000 บาทสมมติมีเงินอยู่ 200,000 บาทเราไปขอกู้แบงก์พาณิชย์เราก็สามารถเอาเงินตรงนี้ไปการันตีโดยให้ประกันสังคมไปการันตียอดเราขอกู้มา 3-4 เท่าก็ได้อันนี้คือขอกู้ขอตัวสุดท้ายก็คือขอคืนเงินบางส่วนที่เรามีเหตุจำเป็นเดือดร้อนเรื่องเศรษฐกิจนะครับเรื่องจะมาเปิดร้านค้าขายของชำเราก็สามารถ ขอคืนบางส่วนนะครับโดยเฉพาะในเงินบำนาญชราภาพส่วนเรื่องที่2ในเรื่องของกองทุนสุขภาพโดยเฉพาะประเทศไทยเราตอนนี้มีทั้งหมดด้วยกัน3กองทุนใหญ่ๆกองทุนแรกก็คือกองทุนสวัสดิการของข้าราชการกองทุนที่2ก็คือกองทุนประกันสังคมที่มีงบอยู่ 2.8 ล้านที่ผมพูดเมื่อสักครู่เป็นกองทุนที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยกองทุนที่3ก็คือกองทุนบัตรทอง30 บาทรักษาทุกโรค3กองทุนนี้สิทธิประโยชน์ไม่เท่าเทียมกันครับดังนั้นพรรคแรงงานสร้างชาติเราอยากจะให้3กองทุนนี้มีสิทธิพื้นฐานเท่าเทียมกัน2กองทุนแรกที่ผมพูด1คือกองทุนราชการกองทุนประกันสังคมเวลาเจ็บป่วยรักษาไม่หายไม่ตายทุพพลภาพเรามีค่าทดแทนขาดรายได้แต่กองทุนบัตรทองนะครับเรารักษาไม่หายไม่ตายนะเป็นผู้ทุพพลภาพเราไม่มีเงินทดแทนไม่มีค่าปลงศพไม่เหมือน2กองทุนแรกดังนั้นพรรคแรงงานสร้างชาติเราจึงมีนโยบายชัดเจนอยากจะให้กองทุนสปสช30 บาทรักษาทุกโรคนะครับเป็นกองทุนหนึ่งที่เราต้องนะครับสามารถเบิกค่าทดแทนขาดรายได้ค่าปลงศพ 50,000 บาทไอ้ค่าปลงศพ 50,000 บาทมาได้อย่างไรปัจจุบันนี้ผู้ประกันตนประกันสังคมมีทั้งด้วยกันทั้งหมด3มาตราใหญ่ๆมาตราแรกเขาเรียกว่ามาตรา33ที่อยู่ในโรงงานในระบบ คนมาตรา33เราจ่าย 5% นายจ้าง 5% รัฐบาลอยู่ 2.5 ที่ว่ามีกองทุนที่ใหญ่ที่สุดนะครับ 2.8 ล้านคือกองทุนตัวนี้แหละครับมาตรา33นะครับกองทุนนี้มีทั้งหมด7กรณี ส่วนในเรื่องของ มาตรา 39 หมายถึงคนที่หลุดนะครับออกจากมาตรา 33 คือออกจากผู้ตัวมาตรา 33 ก็ไปอยู่มาตรา 39 แต่ถ้าบางคนไม่อยากอยู่มาตรา 39 หลุดออกไปเลยครับก็ไปใช้บัตรทองสวัสดิการโดย ภาคประชาชนไม่ได้สวัสดิการอะไรเลยได้เฉพาะค่ารักษาพยาบาล มาตราสุดท้ายคือมาตรา 40 เป็นการสมัครใจอิสระหมายถึงคนอายุ 15 ปีขึ้นไปถึง 65 ปีนะครับเข้าสู่ระบบประกันสังคมได้มีทั้งหมด 3 ช่องทางช่องทางแรกปัจจุบันนี้นะครับช่องทางที่ 1 ผู้ประกันตนจ่าย 70 บาทรัฐบาลให้ 30 บาทช่องทางที่ 2 ผู้ประกันตนจ่าย100รัฐบาลให้50 บาทช่องทางที่ 3 เราจ่าย300 บาทรัฐบาลให้150 บาทเป็นเงินบำเหน็จ ทำอย่างไรครับกองทุนบัตรทองที่ผมพูดเมื่อสักครู่จะให้มีสวัสดิการเหมือนกับ ผู้ประกันตนมาตรา 33 ผู้ประกันตนมาตรา 40 39 เหมือนกับข้าราชการเราจะเอากองทุนบัตรทองที่รัฐบาลตอนนี้เพิ่มค่าหัวต่อคนต่อคนเดิมทีคือ 4,100 บาทปัจจุบันนี้เพิ่มครับเป็น 5,299 บาท ถ้าหาร 12 ก็ออกที่ 441 บาทดังนั้นผมมองว่าถ้ากองทุนนี้ถ้าพี่น้องประชาชนที่อยู่บัตรทองโอนงบประมาณนี้มาอยู่ในมาตรา 40 เพราะต่อไปพรรคแรงงานสร้างชาติเราจะให้มาตรา 40 เหลือช่องทางเดียวเพราะตอนนี้รัฐบาลจ่ายมาตรา 40 เป็นเงินบำเหน็จอยู่ 230 บาทต่อเดือน สมมุติว่ายกง่ายๆไม่ใช่สมมติเป็นเรื่องจริงเลยครับตอนนี้มาตรา 40 จ่าย 300 บาทรัฐบาลให้ 150 บาทก็เท่ากับ 450 บาทแต่ถ้าบัตรทองมาอยู่มาตรา 40 นะครับรัฐบาลจ่ายเอาเงินบัตรทองมาจ่าย 441 บาทบวก 150 บาทก็เท่ากับ 200 เท่ากับ 490 กว่าบาทสิ่งเหล่านี้พอมันมากกว่ามาตรา 40 เดิมดังนั้นคนที่จะเข้ามาตรา 40 นะครับจะเป็นในเรื่องช่องทางที่ 1 ที่ 2 เราจะให้เหลือช่องทางเดียวก็คือประชาชนคนไทยทุกคนก็อยู่ในสวัสดิการบัตร ประกันสังคมทั่วหน้าอันนี้ก็คือที่มาของคำว่าประกันสังคมทั่วหน้านะครับเราจะไม่ให้มาตรา 40 นะครับจ่ายสตางค์แล้วก็โยกงบบัตรทองตรงนี้นะครับใครสมัครเข้ามาก็อยู่มาตรา 40 โดยไม่ต้องเสียสตางค์เลยครับไม่ต้องจ่ายเงินเพียงแต่รัฐบาลสมทบบวกอีก150 บาทใช้งบประมาณ 80,000 กว่าล้านคนไทยก็จะมีเงินบำเหน็จนะครับส่วนหนึ่งก็ใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลก็คือ 1 เลือกโรงพยาบาลได้ 2 เจ็บป่วยทุพพลภาพมีค่าทดแทนกันตลอดชีวิตตายมีค่าโปลงศพ 50,000 บาทอันนี้คือที่มาประกันทั่วหน้าโดยเราไม่ต้องจ่ายงบประมาณจากโดยเราไม่ต้องควักกระเป๋าจ่ายสมทบเหมือนกับมาตรา 4 ปัจจุบันอันนี้ก็คือนโยบายของพรรคแรงงานสร้างชาติสามารถจับต้องได้ทำได้ทันที จะเป็น3ขอนะครับจะเป็นในเรื่องของบัตรทองนะครับที่พูดมาสักครู่3กองทุนนี้ก็สามารถบูรณาการท้ายที่สุดนะครับก็คือประกันสังคมทั่วหน้าก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นในประเทศไทย อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราพูดดูตลอดเวลานะครับสมัยที่แล้วเราก็ยื่นต่อกกต.ในเรื่องของผู้สูงอายุปัจจุบันนี้ผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไปประเทศเรามีอยู่ประมาณ 14 ล้าน7แสนกว่าคน เป็นขั้นบันไดนะครับก็คือ 600 700 800 900 เรามองว่าสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ทำอย่างไรนะครับอยากจะให้พี่น้องคนไทยที่สูงอายุ 60 ปีไม่ใช่เงินสงเคราะห์เป็นงบสวัสดิการที่รัฐบาลจัดให้นะครับ 3,000 บาทก็คือวันละ100จะอยู่ได้ไม่ต้องอาศัยลูกหลานนะครับหรือเจ็บป่วยก็บัตรทองก็มีค่าทดแทนให้ 3,000 บาทตลอดชีวิตอย่างนี้ก็คือนโยบายพรรคแรงงานสร้างชาติอันนี้ก็พรรคแรงงานสร้างชาติเราก็ทำนโยบายสามารถจับต้องได้นะครับเพื่อจะให้จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหมดในส่วนของที่ผมพูดมานะครับในเรื่องของ3ขอในเรื่องของกองทุนประกันสังคมในเรื่องของผู้สูงอายุนะครับก็จะมี4ต่อนะครับ2บวก ต่อตัวที่1เราบอกว่าประชาชนต้องมีรายได้ ต่อตัวที่2สวัสดิการต้องมั่นคงตัวที่3การจ้างงานต้องมาทำตัวสุดท้ายประกันต้องทั่วหน้าอย่างยั่งยืนที่ผมพูดเมื่อสักครู่รายได้มาจากไหนครับประชาชนเราก็จะมีนโยบายส่งเสริมทุกชุมชนทุกจังหวัดให้เกิดการสร้างงานเกิดอาชีพใหม่นะครับต้องการให้มี SME แปรรูปเกษตรเชิงธุรกิจนะครับสามารถแปรรูปได้ส่งออกได้มีการจ้างในชุมชนทุกจังหวัดก็จะมีการจ้างงานก็ต้องเป็นธรรมสวัสดิการในชุมชนก็จะหมุนเวียน ไม่พึ่งหนี้นอกระบบไม่กู้หนี้ยืมสินนะครับคนจะปลดหนี้เราไม่ต้องรอรัฐบาลแจกสตังค์นี่คือนโยบายพรรคแรงงานสร้างชาติทำอย่างไรให้คนมีอาชีพมีธุรกิจนะครับเอาที่ธุรกิจครัวเรือนก็ได้นะเพราะบ้านเราพื้นที่การเกษตรเกษตรกรรมมันก็เยอะถูกไหมครับแต่เราไม่มีโรงงานแปรรูปเลยแต่ทำไรยางพารานะครับไม่มีราคานะครับเท่าที่ควรเพราะว่า คนที่มีสวนยางเกษตรกรที่ไปกรีดยางค่าแรงก็ไม่เป็นธรรมเจ้าของสวนก็ไม่ได้ค่ายางเพียงพอดังนั้นถ้าเรามีโรงงาน SME แปรรูปยางพาราทุกภาคส่วนเราก็ขายไม่ต้องผ่านคนกลางแล้วครับเราสามารถส่งตรงจากโรงงานมาชุมชนของเรามาแปรรูปก็เกิดแรงงานถูกไหมครับแปรรูปเสร็จไปจ้างงานทำอะไรก็ได้ถนนก็ได้ทำยางรถยนต์ก็ได้ทำได้หลายอย่างนั่นคือยางพารานะครับสิ่งที่เราต้องการท้ายที่สุดจริงๆครับที่พี่น้องผู้ประกันตนพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ฝากเป็นนโยบายเราก็ยื่นข้อร้องวันแรงงานแห่งชาติทุกปี ธนาคารแรงงานเป็นยังไงธนาคารแรงงานเชื่อไหมครับว่าประกันสังคมเรามีกองทุนอยู่ 2.8 ล้านล้านเนี่ยเราไม่มีธนาคารตัวเองครับ ประกันสังคมต้องเอาเงินไปฝาก แบงก์พาณิชย์ต่างๆฝากแบงก์ของรัฐหรือจะซื้อธนบัตรนะครับซื้อตราสารหนี้ของจากรัฐบาลลงทุนเสี่ยงเชื่อไหมครับสิ่งเหล่านี้เราได้ประโยชน์อยู่แต่น้อยครับปีประมาณ 60,000 70,000 ล้านแต่ถ้าเรามีธนาคารของตัวเองโดยของเราเอาเงินเรามาฝากเราเองผู้คนกู้เงินเราเองดอกเบี้ยก็ต่ำถูกครับเศรษฐกิจหมุนเวียนได้ในรากหญ้าส่งให้ญาติพี่น้องได้ในต่างจังหวัดอันนี้ก็คือธนาคารแรงงานประเด็นสุดท้ายครับที่ต้องการที่สุดก็คือโรงพยาบาลประกันสังคมตอนนี้พี่น้องแรงงานทุกภาคส่วนนะครับทุกสาขาอาชีพโรงพยาบาลก็มีน้อยเชื่อไหมครับว่าคนกระจุกอยู่ที่โรงพยาบาลของรัฐใหญ่ๆนะครับหมอนัด9 โมงต้องตื่นตี 4เพราะอะไรครับไปรอคิวเอาคิวแรกท้ายที่สุดวันนึงก็อยู่ในโรงพยาบาลนั่นแหละครับถ้าทุกคนมีสิทธิ์เลือกโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลรัฐคนก็จะไม่กระจุกตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแบบง่ายๆพรรคแรงงานสร้างชาติเรามีนโยบายจับต้องได้ทำได้เลยโดยเฉพาะ3ขอที่ผมพูดมา รวมกองทุนบูรณาการสิทธิพื้นฐานในเท่าเทียมกันให้ประชาชนเข้าถึงสวัสดิการที่แท้จริงของรัฐบาลที่จัดให้ครับ วันนี้นะครับผมในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคแรงงานสร้างชาติอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับไปใช้สิทธิเลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้อย่าลืมครับถ้านโยบายพรรคแรงงานสร้างชาติเห็นว่ามันดีจับต้องได้ทำได้เลือกครับวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่มาถึงนี้เบอร์ 30 เบอร์ 30 เบอร์ 30 ครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ